ป้างคอมสารคดี สร้างสรรค์สิ่งที่ดีเพื่อทุกสรรพสิ่ง ป้างคอมสารคดี คลิปนี้จะพาท่านมาร่วมเดินทางไปสำรวจนกในธรรมชาติกันครับ นกยางไฟธรรมดาพบตัวได้ยากพอสมควร เวลาเราเดินไปตามท้องทุ่งหรือห้วยหนองคลองบึง เมื่อเดินเข้าไปในบริเวณใกล้ๆที่มันหลบซ่อนตัวอยู่ ก็มักจะเห็นตอนที่มันบินขึ้นจากที่ซ่อน เพื่อหนีไปซ่อนที่อื่น และมักได้ยินเสียง แต่ไม่เห็นตัว เสียงของมันอาจไม่คล้ายกับเสียงนกทั่วๆไป ส่วนเจ้านกยางไฟหัวดำนั้น มันชอบเกาะอยู่ใต้ใบบัว โดยใช้ขาสองข้าง คีบเกาะต้นบัว ที่มีลำต้นที่สากๆในแนวดิ่ง แล้วมันก็ตั้งตัวตรง อยู่ใต้ใบบัวท่านี้ อาจจะเป็นท่าพักผ่อนของมันก็ได้ เพราะผมสังเกตเห็นมันอยู่ในท่านี้นานมาก ยางไฟหัวดำกับยางไฟธรรมดา จึงอาจเป็นนกลึกลับที่หาตัวได้ยากพอสมควร ส่วนเจ้านกยางกรอกพันธุ์จีน ถึงแม้จะมีรูปร่างสีสันคล้ายๆกัน แต่ยางกรอกพันธุ์จีนนั้น มันอยู่ในที่โล่งๆ ตามริมหนองคลองบึง หรือตามทุ่งนาที่เพิ่งไถหว่านข้าวและมีน้ำขัง โดยมักพบรวมฝูงกับพวกนกยางสีขาวๆต่างๆ ที่หากินในบริเวณเดียวกัน พวกนกยางเปีย ยางโทนน้อย ยางโทนใหญ่ มีนิสัยการหาอาหารที่คล้ายๆกัน หากินในบริเวณเดียวกัน แต่ยางควายมักหากินอยู่ใกล้ฝูงวัว ฝูงควาย ตามทุ่งหญ้า มันอาจรอกินแมลงที่มาตอมวัวควาย หรือกระโดดออกมาจากพื้นดินเวลาที่วัวหรือควายเดินหากินนั่นเอง นกพริกตัวเมียจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าตัวผู้ มันเดินหากินบนพืชลอยน้ำตามพื้นที่ชุ่มน้ำที่อุดมสมบูรณ์ เมื่อเข้าสู่ฤดูฝน พวกนกพริก จะเริ่มจับคู่ผสมพันธุ์ ตัวผู้จะเป็นฝ่ายเกี้ยวตัวเมีย หาที่เหมาะๆแล้ว มันออกมายืนเรียกให้ตัวเมียเข้ามาตรงที่มันยืนอยู่ แล้วตัวเมียก็เดินมายืนตรงนั้น การจับคู่ผสมพันธุ์เริ่มขึ้น ในช่วงนี้อาจมีหลายคู่ หากพื้นที่นั้นมีระบบนิเวศที่เอื้อต่อการสร้างรังวางไข่ จับคู่ผสมพันธุ์ เวลาผ่านไปก่อกำเนิดลูกน้อยออกมา ตัวผู้จะเป็นฝ่ายรับผิดชอบเลี้ยงดูลูกน้อย ส่วนตัวเมียก็จะเริ่มออกไปจับคู่กับตัวผู้ตัวใหม่ เหยี่ยวผึ้ง นับเป็นเหยี่ยวที่มีขนาดใหญ่ชนิดหนึ่ง เกาะบนต้นไม้ใหญ่เพียงลำพัง สักพักเจ้ากิ้งโครงคอดำเข้ามาเกาะพักอยู่ด้านหลัง แล้วก็ส่งเสียงเจียวจ้าวตามสไตล์ของเจ้านกกิ้งโครงคอดำ แล้วสักพักเจ้านกกระรางหัวขวานสองตัว ก็บินมาเกาะพักเช่นกัน มันชักไม่แน่ใจหันขวับกลับไปมองดูด้านหลังให้ชัดๆ มีเจ้าเหยี่ยวแดงมาด้วย กิ้งโครงคอดำกับกระรางหัวขวานไปแล้ว ปล่อยให้เจ้าเหยี่ยวแดงกับเหยี่ยวผึ้งอยู่ด้วยกันสองตัว เอาไงดีวะ เอ้ย เหยี่ยวผึ้งตัวใหญ่กว่านะ เหยี่ยวแดงโฉบลงมา เหยี่ยวผึ้งอ้าปากร้องจาก เพ่นดีกว่า เหยี่ยวกิ้งก่าสีดำเป็นเหยี่ยวที่มีความแตกต่างจากเหยี่ยวชนิดอื่น จุดเด่นอย่างเห็นได้ชัดคือหงอนยาวๆบนหัว ตั้งชูเด่น ดูแปลกตาจากเหยี่ยวต่างๆที่พบเห็นได้บ่อยๆทั่วๆไปเช่น เหยี่ยวแดง เหยี่ยวขาว เหยี่ยวปีกแดงเป็นต้น ภาพเหยี่ยวขาวไล่อีกา ไม่รู้ว่าอีกาไปยุ่งอะไรกับมัน จึงโดนเหยี่ยวขาวไล่ บางจังหวะอีกาบินหลบก็จะมีจังหวะเบรกเหมือนกัน อีกามันจะโดนนกอื่นๆบินไล่ประจำเช่นแอ่นพง เอี้ยงสาลิกาเป็นต้น อาจเพราะมันมีนิสัยชอบขโมยกินไข่นกอื่นก็เป็นได้ แอ่นพงบินขับไล่เหยี่ยวแดง อีแพร่แถบอกดำหลังจากหากินจนอิ่มหนำสำราญ แล้วก็ได้เวลาผ่อนคลาย จัดระเบียบขนให้เข้าที่เข้าทาง และกำจัดปรสิตต่างๆไปในตัวด้วยปากของมัน แม่นกขุนแผนเข้ารังฟักไข่ ฝ่ายพ่อนกหาอาหารมาป้อนตัวเมีย แล้วกลับไปหาอาหารมาเพิ่ม ตัวเมียก็ฟักไข่ต่อ เมื่อได้อาหารก็นำมาป้อนตัวเมียอีก คราวนี้ตัวเมียออกจากรังไปและตัวผู้ก็ตามไปด้วย โดยไม่มีใครเฝ้ารัง สักพักมันก็กลับมาฟักไข่ต่อ แม้ว่าลูกของมันจะโตแล้วก็ยังร้องงอแง อยากให้แม่นำอาหารมาป้อน แม่คาบหนอนมาให้มันดีใจ กางปีกเริงร่า คาบหนอนบินจากแม่ไป ปลายฤดูหนาวหนาวราวเดือนมีนาคม ดอกทองหลางป่าเบ่งบาน นกเขียวก้านตองหน้าผากสีทอง กำลังง่วนอยู่กับการมุดดูดน้ำหวาน นกแขกเต้าก็เข้ามาดูดกินน้ำหวานจากดอกทองหลางป่าเช่นกัน การผลิตน้ำหวานของดอกไม้จะผลิตออกมาเรื่อยๆ ทำให้นกและแมลงที่จะเข้ามากินน้ำหวานนั้น สามารถเข้ามากินได้เรื่อยๆ ทำให้ดอกไม้มีเพื่อนๆ พวกเหล่านกและแมลงเข้ามาใช้บริการทั้งวัน ขมิ้นท้ายทอยดำกับดอกทองหลางป่า นกตัวสีเหลืองกับดอกไม้สีส้มแซงแซวหงอนขนก็ชอบกินน้ำหวานจากดอกทองหลางป่า ดูว่ามันมุดกินดูดกินอย่างอร็ดอร่อย นกได้กินน้ำหวาน ต้นไม้ได้ผู้ช่วยในการผสมเกสรและช่วยกำจัด หรือควบคุมปริมาณแมลง ทุกชีวิตในป่าจึงมีประโยชน์ เกื้อกูลซึ่งกันและกัน ดอกไม้หลายชนิดมาก ที่ยังไม่รู้ชื่อ ดอกไม้อาจไม่ใช่อาหารหลักของนก ต้นไทรที่มีฉายาว่านักบุญแห่งป่า เมื่อไทรออกผลก็จะมีเหล่านกต่างๆมากิน ยังกับว่าเป็นตลาดสดหรือห้างสรรพสินค้าที่มีคนมาใช้บริการเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นนกเขาเปล้าธรรมดา นกแก๊ก ซึ่งเป็นนกเงือกขนาดเล็กที่เป็นดัชนีชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่า ต้นไทรเองก็มีความหลากหลายสายพันธุ์ บางชนิดเมื่อสุกผลจะเป็นสีเหลืองถึงส้ม บางชนิด ที่ยังไม่สุกนกก็มากินจนหมด แต่คาดว่าน่าจะสุกสีดำ พลดกธรรมดาชอบมากินลูกไทรชนิดนี้ นกเขาเปล้าธรรมดาก็บินลงมาเป็นฝูง ต้นไทรต้นนี้จึงเต็มไปด้วยนกหลายชนิด สลับกันบินเข้ามาใช้พื้นที่ในการกินอาหาร ต้นไทรจึงเป็นแหล่งอาหารหรือแหล่งหลบภัย หรือพักผ่อนมากกว่าจะเป็นพื้นที่สำหรับสร้างรังวางไข่ ไม่บ่อยนักที่จะเห็นนกเขาไฟ รวมกลุ่มกันทีละหลายๆตัว เพราะมันชอบอยู่เป็นคู่จูจีกันมากกว่า บางทีการเกี้ยวสาวก็ไม่ได้สำเร็จเสมอไป ภาพที่เห็นบ่อยจนชินตาคือเจ้านกจาบคาเล็ก คาบแมลงมาฟาดกับกิ่งไม้ ก่อนที่จะกลืนกินแมลงลงไป แต่จังหวะที่มันบินโฉบจับแมลงกลางอากาศ ก็เป็นสิ่งที่ท้าทายของเหล่าบรรดาช่างภาพที่จะถ่ายตอนที่มันจับแมลง แต่ผมยังถ่ายไม่ได้เลยครับ นี่เป็นนกจาบคาหัวสีส้ม ซึ่งก็ไม่บ่อยนักที่จะเห็นพวกเขามารวมตัวกันบนต้นไม้ต้นเดียวกัน โดดเด่นเป็นสง่า ท้องฟ้าสีฟ้า สวยงามอย่างลงตัวเช่นนี้ นกเด้าดินทุ่งเล็ก หากินตามทุ่งหญ้าหรือสนามหญ้า ตามพื้นที่โล่ง สนามฟุตบอล หรือลานหน้าสถานที่ราชการ นกเด้าดินมักเดินหากินตามริมหนองคลองบึงต่างๆ เวลาเดินหากินจะกระดกก้นขึ้นลงตลอดเวลา ผมรักนก ชอบศึกษาเรียนรู้วิถีชีวิตของพวกเขา อยากให้พวกเขาอยู่อย่างอิสระในธรรมชาติตามแบบที่พวกเขาควรจะเป็น เมื่อมนุษย์เราก้าวขึ้นมายืนอยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหาร เราไม่ได้กินเพื่อความอยู่ได้แห่งกายนี้เหมือนสัตว์อื่นๆ แต่เราสะสมอาหารการกิน สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ทรัพย์สินต่างๆมากมาย เกินกว่าความจำเป็น จนส่งผลให้ทรัพยากรธรรมชาติถูกทำลายหมดไป สัตว์ต่างๆสูญสิ้นเผ่าพันธุ์ไปทุกๆปี และมีโอกาสที่จะสูญสิ้นเผ่าพันธุ์มากขึ้นไปทุกปี อุณหภูมิโลกร้อนขึ้น ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติสุดขั้วรุนแรงขึ้น หายนะที่เกิดขึ้นเหล่านี้ ส่วนสำคัญล้วนเกิดจากการกระทำของมนุษย์แทบทั้งสิ้น ขอบคุณทุกท่านที่รับชม หากท่านมีข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะประการใด ก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันเข้ามาได้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี มีความสุข ปราศจากทุกข์ โศก โรค ภัย เจริญด้วยศีล สมาธิ ปัญญา เบิกบานทุกย่างก้าว มีสติทุกลมหายใจ ป้างคอมสารคดี สวัสดีครับ